สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาแบ่งปันวิธีทำกระดุมผ้ากันค่ะ สำหรับงานผ้าตัดส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นกระดุมปั๊ม อันนี้จะใช้อยู่ที่สามเม็ดนะคะ ผ้าสีขาวที่กำลังตัดเป็นผ้าแก้วลักกี้ ที่ต้องใส่ผ้าแก้วลักกี้เพราะว่าผ้าตัวนอกบางลื่น ถ้าไม่รองก็เออเวลาเราปั๊มกระดุม กระดุมจะหลวมแล้วก็จะหลุดได้ง่าย ถ้าเราไม่ได้ใส่ผ้าแก้วลักกี้สามารถใส่ผ้ากาวอัดผ้ากาวแทนได้นะคะ ผ้าสีเหลืองนี่ก็คือเป็นผ้าตัวนอก เอ่อ เวลาเราตัด เราไม่ได้ตัดตามเส้นวงกลมเลยนะ เราตัด เอ่อ ออกมาข้างนอกอีกนิดนึงค่ะ ไม่ได้ตัดตามเส้นที่เราขีดเลยนะ เพราะว่าถ้าตัดตามเส้นเลย อืม น่าจะเล็กไป เพราะว่าเราขีดตาม ตามบล็อก ตามบล็อกทองเหลืองเลย ถ้า ถ้าเราเอาเสมอเส้นอ่ะ จะดูเล็กไปค่ะ เพราะว่าผ้าต้องใหญ่กว่าบล็อกนิดนึง โอเค ผ้าตัวนอกเราตัดครบแล้ว สามชิ้น นี่เราปั๊มเป็นเม็ดแบนนะคะ เอ่อ วิธีในการดูแบนถ้วยเขาจะตื้น ทำตามภาพได้เลยนะคะ ก็ผ้าสีเหลืองอ่ะ จะ จะอยู่ล่างสีขาวอยู่บนใช่ไหม เนี่ยค่ะ กด แล้วเราก็กดลง แล้วก็ยัดผ้าลงไป แต่ว่าผ้า เอ่อ เนื้อซาตินอ่ะ จะทำยากนิดนึง เพราะว่าลื่น ก็จะเก็บผ้ายากนิดนึงค่ะ ถ้าเป็นผ้าเนื้ออื่น เวลาเรากดลงนี่แบบเนื้อเขาจะลงไง แต่เนื้อนี่ไม่ค่อยลง ก็ค่อยๆกดลงก็ได้ค่ะ ส่วน ส่วนอะไรอีกตัวหนึ่งนะคะ ให้เราเอาด้านที่แบบนูนนะคะ ด้านฝั่งที่เป็นนูนๆอ่ะ เอาลง มันจะมีนูนกับเรียบ ให้เอาด้านนูนลง แล้วก็ประกบกันแบบนี้ ก็พร้อมที่จะไปใส่ตัวโยก เดี๋ยวไปใส่ตัวโยกกันเลย ก็โยกถ้าน้ำหนักลงแรงหน่อยก็สองทีก็ได้ค่ะ หรือว่าน้ำหนักแบบไม่เบาๆก็สามทีก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม สวยงามไหมคะ กระดุมผ้า นี่ออกมาหน้าตาแบบนี้ ส่วนใหญ่งานสั่งตัดเราจะใช้เป็นกระดุมผ้า งานจะได้ดูสวยด้วย จะได้ดู ดูแพง กระดุมเราจะมาติดตรงกลางหลัง เนี่ยค่ะ กลางหลังตรงเสื้อลูกไม้ เนี่ยเราจะติดแบบนี้